มาดูปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นกับสังคมนะคะในขณะที่การพัฒนาเทคโนโลยีให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นเป็นผลดีต่อสังคมแต่ขณะเดียวกันมีผลสำรวจการใช้งานอินเทอร์เน็ตในปีนี้ปรากฏว่าประชาชนใช้งานเพิ่มขึ้นกลายเป็นใช้งานเฉลี่ยถึง เจ็ดจุดสอง ชั่วโมงต่อวันนะคะเป็นการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านสมาร์ทโฟนกันมากที่สุดพฤติกรรมของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่น่าเป็นห่วงนั่นก็คือการใช้งานที่ขาดความระมัดระวังรวมทั้งสุ่มเสี่ยงต่อการถูกหลอกลวงค่ะ ผลสำรวจพฤติกรรมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตฉบับล่าสุดสำนักงานพัฒนาธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนหรือสพทอระบุว่าปีนี้คนไทยใช้งานอินเทอร์เน็ตเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนจากเดิม สี่จุดหก ชั่วโมงต่อวันก็เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดจุดสอง ชั่วโมงต่อวันหรือว่าคิดเป็น หนึ่งในสามของวันโดยมีสมาร์ทโฟนเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานสูงที่สุดมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเกือบตลอดทั้งวันหรือว่าเฉลี่ย หกจุดหก ชั่วโมงต่อวันรองลงมาก็คือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเฉลี่ย หกจุดสอง ชั่วโมงต่อวันโน้ตบุ๊กเฉลี่ย ห้าจุดสาม ชั่วโมงต่อวันนะคะส่วนแท็บเล็ตเฉลี่ย สี่จุดแปด ชั่วโมงต่อวันสมาร์ททีวีเฉลี่ย สามจุดสี่ ชั่วโมงต่อวัน กิจกรรมที่นิยมใช้งานผ่านทางโทรศัพท์มือถือก็พบว่ามีการใช้งานเครือข่ายสังคมออนไลน์หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กมากที่สุดรองลงมาก็คือ การอ่านข่าวและหนังสือออนไลน์และยังพบว่ามีการใช้อุปกรณ์นี้ในการหาข้อมูลน้อยที่สุดส่วนกิจกรรมยอดนิยมที่ใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นการส่งอีเมลการค้นหาข้อมูลและการอ่านข่าวออนไลน์ การสำรวจพฤติกรรมผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในปีนี้ยังมีการสำรวจข้อมูลพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตและการทำธุรกรรมที่สุ่มเสี่ยงโดยมีพฤติกรรมสามแบบที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนั่นก็คือการเช็คแชร์และโชว์ซึ่งเสี่ยงต่อการถูกจับตามองโดยมิจฉาชีพหรือว่าผู้ที่ไม่ประสงค์ดีที่อาจจะติดตามเฝ้าดูพฤติกรรมของผู้ใช้งานเพื่อหวังผลในทรัพย์สินเงินทองหรือว่าชีวิตค่ะ ส่วนพฤติกรรมการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่พบว่าผู้ที่ซื้อของที่มีราคาแพงมักจะจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตแต่ว่าใครที่ซื้อสินค้าราคาที่ย่อมเยาลงมาก็จะใช้วิธีการโอนเงินผ่านธนาคารมากกว่าและพบว่าการโอนเงินผ่านมือถือมักจะเข้าไปใช้บริการผ่านหน้าเว็บไซต์ของธนาคารมากกว่าการเข้าแอปพลิเคชันซึ่งพฤติกรรมเช่นนี้ถูกระบุนะคะว่าสุ่มเสี่ยงต่อการถูกมิจฉาชีพหลอกลวงให้บอกเลขที่บัตรเครดิตหรือว่าเลขที่บัญชีธนาคารผ่านเว็บไซต์ที่ทำเลียนแบบได้ นอกจากนี้ก็พบพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงอีกอย่างนั่นก็คือการละเลยไม่ติดตั้งโปรแกรมแอนตี้ไวรัสส่วนคนที่เลิกใช้งานอุปกรณ์เคลื่อนที่แล้วก็ไม่ค่อยจะล้างข้อมูลออกจากเครื่องและเลยไม่มีการกำหนดรหัสผ่านเข้าใช้งานเครื่องค่ะ นับตั้งแต่ที่สมาร์ทโฟนมีราคาถูกลงได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะจะเห็นว่าไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ไหนจะอยู่ในบ้านจะอยู่นอกบ้านผู้คนก็เอาแต่ก้มหน้าก้มตากดมือถือของตัวเองใช้แท็บเล็ตของตัวเองการที่จะเข้าไปใช้อินเทอร์เน็ตท่องโลกออนไลน์หรือว่าแชทผ่านมือถือกันมากกว่าที่จะพูดคุยหยอกล้อต่อหน้ากันนะคะ การใช้งานอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นมากเท่านี้เองหลายๆคนก็ไม่ทราบหรือว่าละเลยไปนะคะขณะเดียวกันก็จะเกิดภัยออนไลน์ขึ้นมาหาเราอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยเช่นกันวันนี้เราจะพูดคุยถึงวัฒนธรรมสังคมก้มหน้าที่เพิ่มสูงขึ้นในสังคมว่าจะเปิดช่องให้เกิดภัยออนไลน์ได้อย่างไรจะใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทันได้อย่างไรพูดคุยกับคุณสุรางคณาวายุภาพผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันอย่างที่ได้รับทราบตัวเลขกันไปเมื่อสักครู่นะคะที่ทางสพทอก็ได้เปิดเผยออกมา
ค่ะ
เจ็ดจุดสอง ชั่วโมงนี่มันเพิ่มจากปีที่แล้วมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เพิ่มขึ้นมาเกือบจะหนึ่งในสามเลยค่ะ
ค่ะ
ถือว่าถ้าเอาทั้งวันเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะคะ เราก็ใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์ซะเยอะเลย
ค่ะ
หนึ่งในสามของของชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะ
ค่ะสาเหตุที่ทำให้มันเพิ่มขึ้นสูงขนาดนี้นอกจากเรื่องของโทรศัพท์สมาร์ทโฟนแล้วมันมันมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ปัจจัยที่เกื้อหนุนค่อนข้างชัดเจนนะคะคือเรื่องของโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
คนไทยก็จะนิยมชอบอัปเดตตัวเอง in trend ชอบพูดคุยชอบแชทชอบ ชอบไลน์คุยกับเพื่อนเหล่านี้เป็นต้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่มีส่วนที่ทำให้คนไทยสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็ตั้งแต่เช้าตื่นมาก็เราก็จะติด
ค่ะ ค่ะ
เช่นนะคะ Facebook หรือติด ไลน์ เหล่านี้เป็นต้นค่ะ
คือเช้ามาปุ๊บก็คว้าโทรศัพท์ก่อนละ
คว้าก่อนเลย
ยังไม่ทันคุยกับใครเลย
ค่ะ
คว้ามาเช็คก่อนแล้วมีใครมาอัปเดตมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพฤติกรรมในลักษณะนี้เนี่ยในขณะเดียวกันก็มองว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวไกลขึ้นมันเป็นความเปลี่ยนแปลงของสังคมที่เพิ่มขึ้นแต่มันก็มีภัยแฝงมาด้วยเช่นกัน
ค่ะ
มันมีภัยอะไรบ้างที่ควรจะต้องระวังจากการเข้าไปใช้โลกออนไลน์บ้างคะ
ค่ะ ในโลกออนไลน์มันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะ
ค่ะ
ในคนคนไม่ดีก็อาจจะต้องการหนึ่งแอบอ้างเป็นตัวเรา อยากจะหลอกเงินเรา
ค่ะ
หรืออยากจะหลอกเราไปทำอย่างอื่นอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งอยากจะเข้ามาในระบบของเราโดยใช้สิทธิ์ของเรา
อืม
เช่นเราเป็นพนักงานบริษัทนะคะ
ค่ะ
เราก็อาจจะมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลที่มีชั้นความลับนะคะเข้าถึงระบบ ที่มีความสำคัญคนที่เป็นผู้ไม่ดีเนี่ยก็อาจจะมุ่งหวังที่จะเข้าไปถึงข้อมูลเหล่านั้น
ค่ะ
ก็แอบเข้ามาในระบบเราโดยใช้สิทธิ์ของเราแอบอ้างเป็นตัวเราเหล่านี้เป็นต้นนี้ก็เป็นตัวอย่างของภัยคุกคามนะคะแต่ปัญหาของประเทศไทยที่มากที่สุดในวันนี้คือปัญหาเรื่อง
อืม ค่ะ
phishing นะคะ
ค่ะ
phishing เนี่ยเป็นเรื่องของการหลอกลวงข้อมูลทางการเงิน แอบเข้ามาขโมยข้อมูลของเรา สอดแนมดูพฤติกรรมของเรานะคะส่วนใหญ่เวลาเราคนไทยถ้าเราสังเกตดูเราใช้โซเชียลมีเดียเยอะมากนะคะ
ค่ะ
สี่เรื่องที่เราใช้มากสุดคือเรื่องแรกคือเรื่องของการแชทคุยข้อมูลกับคนอื่น ในวัยจากผลสำรวจของ ETDA นะคะในวัยประมาณสักยี่สิบห้าเป็นต้นไปเนี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเนี่ยก็จะชอบแชทคุยบอกสถานภาพของตัวเอง ทุกวันก็จะทำสิบห้าถึงสิบเก้าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นวัยที่ชอบอัปเดต ภาพบอกตัวตนในที่สาธารณะต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในวัยประมาณสัก หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ ก็จะมีข้อมูลที่สำรวจก็พบว่าไม่เคยเปลี่ยนรหัสผ่านเลยนะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ด้วยกัน อันนี้ก็คือพฤติกรรมที่ทำให้คนอื่นสามารถเข้ามารู้ว่าชีวิตประจำวันเราทำอะไรบ้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางครั้งเวลาเราไปสมัครเป็นสมาชิกในการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆเราอาจจะบอกว่าเราชอบอะไรเวลารหัสผ่านเราหายนะคะ
ค่ะ
เราเรียนโรงเรียนที่ไหนเป็นโรงเรียนแรกหรือว่าครูคนไหนเป็นครูคนแรกของเรา
ค่ะ
เหล่านี้เป็นต้นบางครั้งเราเนี่ยเผลอเรอว่าไอ้คำถามเหล่านี้มันเป็นคำถามเวลาเรากำหนดรหัสผ่านในการใช้อินเทอร์เน็ตแล้วเราเนี่ยลืมว่าเราไปตั้งเอาไว้ แล้วเราก็ดันไปบอก ใน account ของเรานะคะใน
อืม
Facebook ของเราหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
คนที่เขาไม่ประสงค์ดีเนี่ยเขาก็จะรู้ได้ว่าอ๋อเดาได้แล้วล่ะว่าจะเข้าไป
อืม
ใน Facebook เราสมมติว่าอยากจะแชร์เข้าเราอาจจะแอบอ้างเป็นเราเนี่ยก็อาจจะบอกว่าภาพสุดท้ายขอ
ลืม password บ้าง ขอเปลี่ยน password หน่อย
reset password ใช่ค่ะแล้วก็เอาข้อมูลเรานั่นแหละมาใช้ในการเข้าไปเป็นตัวเรานะคะอันนี้ก็คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้น
ค่ะ ก็คือข้อมูลที่เราระบุเอาไว้บอกว่าอยู่ด้านข้างๆที่บอกว่าเรียนที่ไหนหรือว่าแต่งงานเมื่อไหร่หรือว่าชอบสีอะไรอะไรทำนองนี้
ค่ะ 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 ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลส่วนตัวค่ะ
ซึ่งจะเป็นข้อมูลส่วนตัวแต่ว่าพอไปเผยแพร่พอไปแชร์และชุดข้อมูลเดียวกันนี้แหละก็เป็นคำถามคัดกรองเรื่องความปลอดภัยในการเปลี่ยนรหัสด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นข้อมูลสำคัญหลายอย่างเนี่ยนะคะมันอาจจะเป็นข้อมูลธรรมดา
ค่ะ
ที่เรานึกไม่ถึงว่ามันมีความเสี่ยงเช่นวันเดือนปีเกิดหากอยากบอกจริงๆก็แนะนำว่าบอกเฉพาะวันกับเดือนก็พอปีไม่ต้องค่ะ
อืมปีไม่ต้อง ปิดปิดบังอายุได้ด้วย
บางส่วนบางส่วนนะคะ
<laughs> ค่ะแล้วก็
หรือให้เห็นเฉพาะคนที่เราอยากให้เห็นเท่านั้นแต่ก็ยังมีความสุ่มเสี่ยงอยู่ดีนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วนอกเหนือจากเรื่องของการเข้าไปสวมตัวตนในโลกออนไลน์แล้วมันมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับกับของประเทศไทยบ้าง
ในในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะพบว่าพฤติกรรมของคนไทยเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นโดยเฉพาะโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ของการใช้ที่มากขึ้นต่อวันเนี่ยมันเป็นตัวสะท้อนนะคะว่า
ค่ะ
เอ๊ะเราที่เขาพูดกันว่าเป็นสังคมก้มหน้าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะเด็กและเยาวชน
ค่ะ
ที่ที่เรา ETDA กำลังเป็นห่วงคือว่าเราพบว่าเราห่วงเรื่องของสมาธิของเด็กที่อาจจะสั้นขึ้นนะคะเพราะว่าเขาทุกอย่างมันเร็วหมด
ค่ะ
แต่ได้ว่าเด็กเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอ่านหนังสือเป็น text เป็นเป็นภาพเป็นเป็นกระดาษเป็นเล่มๆก็
เป็นเล่มๆค่ะ
เพราะยังการ concentrate หรือการ มีสมาธิกับสิ่งที่จะอ่านหรือใจจดจ่อเนี่ยมันจะน้อยลงอันนี้คือสิ่งที่ห่วงในเด็กและเยาวชนนะคะสองคือว่าถ้าดูในสิ่งที่เราสำรวจเราพบว่าวัย
ค่ะ
สิบห้าถึงสิบเก้า เนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะถูกหลอกลวงล่อลวงมากที่สุดเพราะว่าตัวเขาเองละเลยในเรื่องของ
ค่ะ
security ขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
แล้วก็วัยผู้สูงวัยนะคะที่ หกสิบ ปีอัพเนี่ยก็ไม่ค่อยเปลี่ยนรหัสผ่าน
อืม
ใช้ยังไงก็ใช้อย่างนั้นตลอดไปนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในแง่ดีเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจในผลสำรวจของเราเนี่ยนะคะเราพบว่า คนไทยวันนี้กล้าซื้อของทางออนไลน์ในราคาที่สูงขึ้น
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยเราพบว่าคนไทยกล้าซื้อของที่ราคาห้าร้อยบาทถึงพันหนึ่ง ปัจจุบันเนี่ยคนไทยกล้าซื้อของที่ราคาเฉลี่ยพันถึงสี่พัน และซื้อสูงสุดต่อครั้งโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหมื่นบาท
อืม อืม
โดยที่ไม่ได้กังวลว่าจะมีการโกงหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจในเชิงของการทำ marketing ว่าจะกำหนดราคาอย่างไรแต่ในทางกลับกันฝั่งรัฐก็จะต้องดูว่า ราคาสูงขึ้นแต่ยังขาดความเข้าใจในเรื่องความเสี่ยงด้าน security ขั้นพื้นฐานเนี่ยคงจะต้องหามาตรการ ดูแลเป็นพิเศษ
ค่ะการการสุ่มเสี่ยงในเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องของธุรกรรมทางการเงินผ่านสื่อออนไลน์นี่มันมีอะไรบ้างอะคะ
ปัญหาอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ phishing เป็นปัญหาใหญ่สุดนะคะ phishing คือเช่นการส่งจดหมายอีเมลหลอกมาหลอกว่ามาจากธนาคาร
ค่ะ
ที่เราใช้บริการอยู่แล้วก็บอกให้เราอัปเดตข้อมูลทางการเงิน
อืม
วิธีดูง่ายๆนะคะส่วนเวลาเขาส่งมาจากธนาคารเนี่ยบางครั้งเรานึกว่าเป็นธนาคารจริงๆ
ค่ะ
ถ้าเราดูสักนิดเราจะพบว่าหน้าตามันนิดมีข้อสังเกตนิดหน่อยเช่นอาจจะ แบงก์ใดแบงก์หนึ่งเช่นสมมติว่า K-Bank อาจจะเป็น Co-Bank อย่างเงี้ยนะคะ
อืม
คือมีการเติมอะไรบางอย่างเข้าไปแต่เราเนี่ยไม่สังเกตเราเห็นภาพเป็นรูปสัญลักษณ์ของธนาคารเราก็เชื่อละ
ค่ะ
อันนี้ก็อยากจะให้ระวังนิดนึงว่าทุกครั้งที่จะกรอกข้อมูลโดยเฉพาะทางการเงินให้ดูนิดนึงว่าใช่จริงหรือเปล่านะคะ
ค่ะ และในกรณีที่มีการเข้าไปขโมย password ขโมยรหัสผ่านขโมย ชื่อของของคนใช้งานแล้วนำไปสวมโดยการเข้าไปทำธุรกรรมทางการเงินแทนเราไปเลยกรณีนี้จะสามารถป้องกันได้อย่างไรบ้างคะ
ก็ ทำหลายอย่างค่ะเช่นตั้งรหัสผ่านให้แข็งแรงนะคะเปลี่ยนบ่อยๆตั้งให้แข็งแรงทำอย่างไรคือตั้งให้มีอักษรอักขระตัวเลขสัญลักษณ์ผสมผสานกันสักอย่างน้อยแปดตัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนประมาณสักสามเดือนครั้งก็เปลี่ยนทีหนึ่งนะคะแล้วก็ทุกครั้งที่จะทำธุรกรรมทางเงินกับใครก็ตามให้ดูนิดนึงว่าเว็บไซต์หรือคนที่เราคุยด้วยเป็นเขาจริงหรือไม่
ค่ะ
อีกงานที่มีความเสี่ยงของคนไทยคือคนไทยชอบของฟรีค่ะ คนไทยก็ชอบดาวน์โหลดของฟรีแอปพลิเคชันฟรีทุกอย่างฟรีชอบดาวน์โหลดนะคะก็ดูนิดนึงว่าถ้าจะดาวน์โหลดขอให้ดาวน์โหลดจาก
อืม ค่ะ
แหล่งข้อมูลหรือแหล่ง ที่ให้ดาวน์โหลดฟรีเนี่ยน่าเชื่อถือหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นของที่ไม่ไม่มั่นใจขึ้นมาแล้วว่าจะเป็นผู้ผู้ให้บริการที่ไม่น่าเชื่อถือแล้วเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นมัลแวร์ที่เข้าไปลักลอบดูดข้อมูลจากโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์ที่เราใช้งานได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ มันก็อาจจะมาฝังอยู่ในเครื่องเราแล้วก็ดูดข้อมูลส่งไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ
ค่ะก็จะรู้ข้อมูลการใช้งานของเราทั้งหมดเกิดไปจิ้ม
ค่ะ
password ไปจิ้มชื่อผู้ใช้งานอะไรเข้าไปก็ดูดไปได้หมดเลย
ค่ะอีกอันที่เราควรทำคืออัปเดตโปรแกรมเสมอนะคะ
ค่ะ
เช่นโปรแกรมแอนตี้ไวรัสหรือเราใช้ แอปพลิเคชันยี่ห้อใดก็ตามเนี่ยถ้าเขาบอกให้เราอัปเดตก็พยายามอัปเดตนิดนึงเพราะมันจะหมายถึงว่าผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนั้นๆจะดูแลเรื่องนี้ให้เราด้วย
ค่ะ ค่ะ ซึ่งหลาย ๆ คนที่ใช้โทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนเนี่ยอาจจะค่อนข้างมั่นใจกับตัวโทรศัพท์ว่าน่าจะมีอุปกรณ์
ค่ะ
น่าจะมีโปรแกรมในการระมัดระวังป้องกันในเรื่องของไวรัสได้ระดับหนึ่งอาจจะละเลยเรื่องของการดาวน์โหลดแอนตี้ไวรัสจริง
ค่ะ
ๆ แล้วมันมันจำเป็นจะต้องมาดาวน์โหลดเพิ่มเติมไหมคะสำหรับโทรศัพท์อุปกรณ์สำหรับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเหล่านี้ค่ะ
จำเป็นค่ะเพราะว่าเวลาเราซื้อของมาแล้วลงแอปอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะคะสิ่งนั้นมันอยู่กับตัวเราละเพราะฉะนั้นเวลาเขาทำอะไรใหม่ให้เราเพื่อให้เราอัพอัปเดตมันหรืออัปเกรดมันเนี่ยนะคะเขาก็จะส่งมาแจ้งบอกเราว่าช่วยทำให้ด้วยช่วยทำด้วยซึ่งอยู่ที่ตัวเราละเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ทำถ้าเราไม่ทำก็เหมือนกับเขาเอาของดีมาให้เราแล้วเราไม่ไม่ใส่ใจค่ะ
ค่ะ อีกประการหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนั่นก็คือที่อยู่ในเนื้อข่าวเมื่อสักครู่นี้เรื่องการเช็คแชร์โชว์ตรงนี้มันสร้างความสุ่มเสี่ยงได้ยังไงบ้างคะ
ก็มันทำให้คนอื่นสามารถละเมิดความเป็นส่วนตัวเราได้ง่ายมากค่ะปัจจุบันคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยให้ความสำคัญในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
แต่วันนี้เราจะเห็นว่าในยุโรปนะคะหรือในอเมริกาในประเทศตะวันตกเนี่ยจะให้ความสำคัญเรื่องนี้ค่อนข้างสูงเพราะข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยอาจจะเอาไปใช้ในทางไม่ชอบได้ด้วยนะคะในทางผิดๆนะคะหรือในบางครั้งเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งการเลือกปฏิบัติ
ค่ะ อืม
เช่นสมมติว่าเราชอบ สีนั้นสีนี้อาจจะบอกว่าเอออันนี้ไม่ใช่พวกเราเหล่านี้เป็นต้นอาจจะก่อให้เกิดการเลือกปฏิบัติเพราะฉะนั้น
อืม
หลายเรื่องที่เป็นเรื่องของการเสนอความเห็นเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งมันเซนซิทีฟ กฎหมายหลายฉบับของหลายประเทศก็จะพยายามดูแลเรื่องนี้แต่บ้านเราในปัจจุบันเนี่ยแม้เราอาจจะยังไม่มีกฎหมายกลางโดยตรงออกมาดูแลเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยคนไทยเองก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างเรื่องเช็คอินนะคะบางทีพอไปไหนมาไหนเนี่ยเช็คอินกันจังเลยตรงนี้มันมันทำให้เกิดความเสี่ยงได้ไหมคะ
เกิดความเสี่ยงได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าทำให้คนอื่นก็เอาข้อมูลเราไปใช้
ค่ะ
ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรค่ะ
อย่างเช่นมิจฉาชีพที่อาจจะติดตามมานานละ
ค่ะ
มีความไม่ประสงค์ดีพอรู้ว่าอ่ะมาอยู่แถวๆนี้ใกล้ๆก็ก็เกิดความเสี่ยงที่ที่ จะก่อให้เกิดภัยกับตัวเองได้อย่างในกรณีต่างประเทศก็เคยมีลักษณะนี้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นดีสุดเนี่ยนะคะคือเราต้องดูแลตัวเราเอง
ค่ะ
เอ่ออาจจะมีทีม security ขององค์กรสมมตินะคะถ้าเป็นบริษัทเนี่ยดูแลให้เราอยู่แล้วระดับหนึ่งแต่ตัวเราเองเนี่ยเหมือนกับเรามีบ้านของเราเนี่ยเราก็ต้องดูแลปิดประตูให้เรียบร้อยปิดหน้าต่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะหลับนอนนะคะกลางคืนเพราะมิฉะนั้นก็เปิดโอกาสให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาในบ้านเราได้ง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ตัวเราเองต้องดูแลตัวเองด้วยเป็นเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยค่ะ
ค่ะซึ่งอย่างที่เรียนไปเมื่อช่วงต้นนะคะในเมื่อการใช้เทคโนโลยีนั้นช่วยทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้องรู้เท่าทันเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองต้องตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่ใช้ผลใช้ประโยชน์จากสังคมออนไลน์เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ